ดีกว่า ใต้ดีกว่า
กุ้งกันนะ
ฮะ
กุ้งกันนะ
โป้งเลย มันเหนือไม่ดีว่ะ นี่เนี่ยมันเล่นเครื่องมันดังใช่ไหมเหนือเนี่ย
อ๋อ
น้ำน้ำมันน้ำมันไหลเงี้ยมันดังนะ โซ่โซ่อย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้เหยื่ออะไรลำกับปลาร้า
หลา
เข้าดีไหม
โอ้เช้าหกแค่หกลูกเลยเยอะเลยอะ
แก
พอกินเยอะเลยตู้แล้วก็เนี่ยติดถุงอ่ะ
นี่กะทิชาวเกาะ
เขาก่อนเนี่ย
ของผมมันเป็นขวดน้ำอารมณ์มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่
กูนี่มากูขออันมาไอ้อะไรวะแจ็คอ่ะ
แก
ไอ้ที่มันทำอะไรวะ ขวดอะไรวะที่มันทำน้ำหวานนะขวดน้ำหวานมันอ่ะ
อ๋อ
กูขอมากูมาทำเนี่ยขวดขุ่นเงี้ยทั้งขุ่นนะ
อ่า
ขวดขุ่นนะ ขวดใสไม่ดีอะ
ใส่เหยื่อแจ๋วเลย
วันหกขวดเองโอ้โห
อืม
ตัดได้เยอะเลยอ่ะ หกขวดลองลองดู
อืม
ลองว่าคงติดเปล่า
เนี่ยการใส่เหยื่อ
ยังติดว่าว่าติดโอ้โห
<laughs>
เช้าไปแล้วตีห้ากูลง ล็อกลงไปล็อกดูโหยกมาหลายตู้เลย
อ่า เยอะเลย
เออ
เดี๋ยวผมต้องต้องซ่อมแล้วมันมันหนูกัดหมดแล้ว
นี่กูซ่อมเนี่ย
อ่า
รูรั่วมีกูเย็บเย็บเย็บไป
แต่ต้องทำใหม่เดี๋ยว บางทีมันกัดเละเลยนะหนูกัดของผมเละหมดเลย
ไปก่อนมืดแล้ว
อ๋อ
ลงทางใต้ป่ะเหนือไม่ได้เรื่องแล้ว รู้รู้เลย ลงใต้ดีกว่า ดับไปลึกๆหน่อยนะฮะ ลงลึกหน่อย ถึงจะเตะดิ่งอ่ะเนี่ยลงลึกหน่อย
แถวนี้มันมีหญ้าไง
นะ
ที่น้ำมันมันไม่ตื้นไม่ลึกอะไรแล้วข้างหน้านะ
ลงมาให้ลึกหน่อย
เนี่ยเซียนกุ้งเลยเนี่ย
ที่ไม่ให้ลงว่าเบื่อ ลองไปนู่นน่ะลองไปเลย ห่างหน่อย บอลแบกนี่บอลแบกนี่
ช่วยน้าเขาก่อน ปีนี้น้ำเยอะ กุ้งน่าจะเยอะนะดูแล้วเนี่ย
มาปักเลยมาปักด้วย ปักด้วย นี่นี่น้อง นี่น้องแกงให้กิน
เอาเลย เดี๋ยวผมจะไปหาแม่แล้ว
เดินปักมาดิ เดี๋ยวมาดิปักปักดิ นี่ว่างๆเนี่ยติดดี เยอะเลย ไปงุ้นไปงุ้นนี่
ช่วยนะเขาปักหน่อย ของผมเดี๋ยวยังไม่ได้ทำเลย ของปีก่อนในหนูกัดหมดแล้วครับ กล้องมันจะสั่นๆนะครับเพราะโกโปร แบตเสื่อมมาแล้ว ครับนี่ข้างร้านค้าข้างบ้านเลยครับ ดูทำเลครับ โอ้โห ปีนี้น้ำเยอะครับ น้ำยิ่งเยอะ กุ้งก็เยอะ นี่ครับ จะเห็นคันไม้โผล่ นี่ครับหมาย น้ำเพิ่งลดครับ ปักยากครับ พื้นมันหิน นี่ หันปากตามน้ำ เดี๋ยวถ้าน้ำยุบวันนี้มันจะ ติดดีกว่านี้หน่อยครับ เอาหลุดไปอันแล้ว
กุ้งกุ้งเข้าเหนือตรงเนี้ย เข้าแล้ว เข้าแล้วล่ะ
เอาหลุดไปแล้วร้านนะ
ฮะ
เขาว่ามันฉีกหรือไงอันนู้นอันนู้นอันนู้นที่ร่วงน่ะอันนั้น
ไหวไหวแล้ว มันหินว่ะ
ใช่ปักยากอะดิแล้วมันก็อยู่ด้วยนะ เนี่ยหญ้าแบบนั้นนะลานติดดีจังเลย
นี่เนี่ย
อันเนี้ยมันชอบอยู่ในหญ้าอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวจะทำไว้ดักสักห้าอันหกอันเอาไว้กินหน่อย หนูกัดหมดเลยของผมเละเลย เยิน
บอลใส่ง่ายบอลใส่ง่าย
อันนี้ โหลมันฉีก มันจะรุดหายไปเนี่ย กระป๋องมันฉีกครับ ไปนู่นนะผม
หาผมไหนอ่ะ
เนี่ยเหลือสองอันแล้ว ผมถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นมา ดูนะเขาละทันหรือเปล่ามาดู ถ้าทันเดี๋ยวจะถ่ายผลงานให้ดู ครับ